อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วถามว่าขวดแบบนี้จะเอาไปทำอะไรได้นะครับ <laughs> ก็ ทำอะไรได้ล่ะ ก็คงต้อง reuse นะครับ reuse ก็คือ เอาไปใช้ต่อเลย ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการทางอุตสาหกรรมใดๆนะครับ reuse เช่นทำอะไรก็คือเอามาใช้ง่ายๆเลยเอามา กรอกน้ำเปล่า แล้วก็พกไปดื่มนะฮะแต่ว่าอย่าใช้ซ้ำนาน เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อโรคมันจะมาเกาะตัวอยู่ภายในนะครับ รวมทั้งพลาสติกพวกนี้นี่ก็มีอายุของเขานะครับ ถ้าเริ่มเสื่อมเริ่มอะไรเงี้ยก็จะมีสารเคมีปนเปื้อนออกมากับน้ำนะครับ เราดื่มเข้าไปเนี่ยก็เป็นอันตรายกับตัวเราเนาะหรือจะนำไปประดิษฐ์ก็ได้นะครับ เป็นโคมไฟอะไรเงี้ยเนาะเคยทำไหมเอาคัตเตอร์มากรีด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 เป็นริ้วริ้วริ้วแล้วก็ใส่ลูกโป่งลงไป แล้วก็เป่า อะไรอย่างงี้แล้วก็ใส่ไฟลงไปนะแต่ไฟกับลูกโป่งก็อาจจะไม่ถูกกัน เพราะว่าลูกโป่งไม่ถูกกับความร้อนจากไฟอะไรแบบนี้ โอเค แล้วแต่ไป สร้างสรรค์กันละกันนะครับ ไปละ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการใจอาสาทางช่องใจอาสาและ108shareนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพลาสติก recycle เฉพาะพวกที่นิยมนำมาใช้เป็นขวดบรรจุน้ำดื่มประเภทต่างๆนะครับ ทั้งน้ำเปล่าแล้วก็น้ำหวานนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นขวด PET เนาะ PET ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ประเด็นก็คือมันจะมีอยู่ที่ว่าขวดที่มีสีแบบนี้ นะ มันจะ ไม่ค่อยได้รับความนิยมในการนำไป recycle นะครับ ไม่ได้หมายความว่า recycle ไม่ได้นะ แต่ว่า เพื่อนมันน้อยนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราเอาไป recycle ผสมกับพลาสติกขวดที่ไม่มีสี มันก็จะทำให้ขวดที่ไม่มีสีเนี่ยกลายเป็นมีสีนะครับ แล้วคราวนี้ลูกค้าเนี่ยที่เขาต้องการขวดที่ไม่มีสีเนี่ยเขาก็อาจจะปฏิเสธงานนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมาเป็นกระบอกเสียงนะครับ ไปยังผู้ผลิต เครื่องดื่มต่างๆนะครับ ให้หลีกเลี่ยงการใช้ขวดที่มีสีในตัวเองแบบนี้นะครับ ถ้าอยากใช้อยากทำสีจริงๆนะครับ ให้ทำให้สีนั้นน่ะมันอยู่ในฉลากนะครับ เพราะว่าพวกฉลากเนี่ยอย่างเช่นอันนี้โชว์ยี่ห้อได้ เพราะว่าจะชมเขา แต่อันนี้จะติจะตำหนิ อันนี้คือฉีกยี่ห้อออกไปแล้วส่วนข้างบนนะครับ อันนี้คือถ้าแกะ แล้วก็เวลาที่เขาจะเอาไป recycle เนี่ยคือเขาจะแกะพลาสติกที่เป็น รายละเอียดตรงนี้ออกทั้งหมดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมแกะออกทั้งหมดแล้วก็ยังเห็นว่ามีสีนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินอะไรแบบนี้เนาะนะถ้าอยากจะทำสีจริงๆนะครับ เพื่อเพิ่ม รูปรสสัมผัสเนาะให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันชวนดื่ม ชวนซื้อมากิน ชวนมีวิตามิน อันนี้เป็นน้ำวิตามิน B ใช่ปะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ แนะนำให้ทำเหมือนกับ น้ำยาบ้วนแต่อันนี้เป็นน้ำยาบ้วนปากนะของคอลเกตนะครับ เขาจะทำเป็นเอ้ยเหมือนขวดมีสีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่นะครับ คือเขาจะมี ฉลากเล็กๆหลุดไปละมันจะเป็นอยู่ด้านข้างนะครับ บอกว่าให้ฉีกออกก่อนที่จะนำไป recycle นะครับสำหรับคนที่ยังใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะเก่าแล้วแต่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับแวดวงนะครับ <laughs> ของการหากินกับขยะ recycle นะครับมันเป็นอะไรที่ดีนะ คือเราได้เงินด้วยนะครับแล้วสิ่งแวดล้อมก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรเงี้ยนะคือมัน win-win นะสิ่งแวดล้อม บ้านเมืองก็สะอาดอะไรเงี้ยเราก็ได้ค่าขนมค่าตอบแทนต่างๆนะครับนะเนี่ยทำเหมือนกับคอลเกตเนี่ยนะครับ ฉีกออกแบบนี้กลายเป็นขวดใส นะครับใส่ฉลากไปกลายเป็นขวดที่ เหมือนจะมีสีนะครับ ก็ชวนให้น่าใช้นะถ้าเป็นน้ำยาบ้วนปากก็ต้องใช้คำว่าน่าใช้น่าอุปโภคนะครับถ้าเป็นเครื่องดื่มก็น่าบริโภคอะไรอย่างนี้นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดว่าเราฉีก ฉลากออกนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับขยะ recycle นะครับแถวแถวบ้านเนี่ยคือจากกิโลละ 8 บาทเป็น 10 บาทนะครับ 10 บาทเนาะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะครับซึ่งหลังๆมานี้เราก็พยายามที่จะฉีกออกนะครับให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็หลอดเนี่ยก็น่าจะ recycle ไม่ได้นะครับ ก็ ถ้าจะให้ดีก็เอาออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยทางร้านที่รับซื้อขยะ recycle เขาก็อาจจะ กดราคาของเราลงมานะครับแล้วก็ จะรู้ได้ไงว่าขวดนี้ recycle ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าผู้ผลิตขวดนะครับไม่ใช่ผู้ผลิตน้ำหรอกเพราะว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงที่เดียวกันนะ <laughs> คนที่แบบผลิตน้ำที่บรรจุอยู่ในขวดกับบริษัทที่ผลิตขวดมาบรรจุน้ำอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นที่เดียวกันนะครับถ้าเขามี ความเห็นตรงความอะไรล่ะ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขยะ recycle จริงนะครับ เขาจะมีการนำ เครื่องหมาย recycle แบบนี้มาใส่ นะครับ ที่ใต้บรรจุภัณฑ์ส่วนใหญ่จะใส่ไว้ใต้บรรจุภัณฑ์นะครับ มันจะเป็น รูปสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นลูกศรชี้ชี้ชี้หมุนไปหมุนมานะครับ ก็อารมณ์แบบ recycle นั่นแหละใช้วนซ้ำใช้กลับไปกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงกลางมันมีตัวเลขเขียนเอาไว้นะครับว่าพลาสติก ชิ้นนี้นะครับบรรจุภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นพลาสติกประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะรวมทั้งตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ปั๊มนูนขึ้นมาใกล้ๆกับ สัญลักษณ์ recycle นะครับก็คืออย่างอันนี้จะเป็น PET ก็คือขวด PET ขวด PET ที่เราเรียกนั่นแหละนะครับเพชรไม่ได้แปลว่าเพชรไม่ใช่เพชรแบบ สระเอพอพานชอช้างรอเรือ <laughs> ไม่ใช่เพชรของไทยนะเป็นเพชรจริงๆมันย่อมาจากภาษาอังกฤษด้วยนะมันเป็นตัวย่อย่อมาจากโพลีเอทิลีน มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ได้จบวัสดุศาสตร์อะไรมาทั้งนั้น <laughs> ไม่จบเคมีด้วยนะฮะแต่ว่าอันนี้คืออาศัยครูพักลักจำนะโอเคถ้ามีความผิดพลาด ประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้แหละนะครับ ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ